ดูครับว่าต้นใหญ่ไม่ใหญ่ น้องภูเอาแขนเทียบสิครับ นะฮะ ก็ถือว่าใหญ่นะครับ ถ้าเรากลบโคนกลบต้นนะครับ จะเห็นว่าต้นจะใหญ่มากนะครับ อันนี้เทียบกับแขนน้องภูนะครับ น้องภูเอาออกสิ เอาเทียบกับแขนพ่อดิ ออกสิ นี่ไงนะครับ ก็ถือว่าโตมากนะครับ ใช้ไถมือนะครับ ในการกลบปุ๋ย กลบโคนต้นข้าวโพดด้วย แล้วก็ทำร่องน้ำไปด้วย แล้วก็เป็นการกลบหญ้าไปในตัวนะครับผม ไถไปก่อนรอบหนึ่งนะครับ แล้วค่อยกลบลบคืนเนาะ คราวนี้เฮาก็ไถกลับขึ้นมานะครับ ดินมันจะพอดีเลยนะครับ กับการกลบโคน กลบปุ๋ย แล้วก็กลบหญ้าไปในโตเลยนะครับ แล้วก็พร้อมกับได้ร่องน้ำนะครับผม เวลามากลบด้านหลังมันนะครับเนี่ย สังเกตหญ้านะครับ ก่อนกลบนะครับ มันก็สิมีหญ้าเนาะครับ หลังจากกลบไปแล้วนะครับ พวกหญ้าเหล่านี้มันก็โดนกลบเนาะ อย่าเพิ่งให้หญ้ามันใหญ่นะครับ ต้นหญ้ามันใหญ่เนาะ เบิ่งวิธีการดึงนะครับ ถ้าเราดึงกระตุกนิดนึงนะครับ ดินมันก็จะเป็นผงเนาะ มาดูแต่ละแถวนะครับที่เสร็จแล้วนะครับผม สังเกตนะครับ จะบ่ค่อยมีหญ้านะครับ แล้วก็มันจะถมโคนต้นพอดีเลยนะครับผม ในการใช้ไถมือแล้วก็ร่องน้ำนะครับ ร่องน้ำมันก็จะค่อนข้างที่จะลึกนะครับ ฝั่งด้านหน้า ส่วนด้านหลังแล้วก็แค่กลบหญ้าแล้วก็กลบโคนต้นเฉยๆ นะครับผม ครับผมก็สวัสดีครับ เดี๋ยวมื้อนี้นะครับผมก็พอดีมาเดินเลาะสวนหมากสาลีนะครับ หรือข้าวโพดนะครับ ก็เดี๋ยวถือโอกาสนะครับ ได้พาเดินชมสวนนะครับ อันนี้เป็นต้นข้าวโพดที่อายุประมาณ 30 วันแล้วนะครับผม ผ่านการใส่ปุ๋ยเร่งกลบโคนกลบต้นแล้วก็กลบหญ้านะครับ อันนี้เวลาปลูกนะครับ เราเพาะเมล็ดใส่ถาดเพาะก่อนนะครับผม แล้วค่อยอายุประมาณ 13 ถึง 15 วันก็ค่อยย้ายลงแปลงนะครับ หลังจากย้ายลงแปลงแล้วประมาณ 10 ถึง 15 วันนะครับ ก็เริ่มใส่ปุ๋ยเร่งนะครับผม ปุ๋ยเร่งก็ใช้ปุ๋ยสูตร 16 16 8 นะครับ ผสมกับยูเรียนะครับ ในอัตราส่วน 2 ใน 3 นะครับ ก็คือปุ๋ยยูเรีย 3 ส่วน และปุ๋ยสูตร 16 16 8 2 ส่วนนะครับผม แล้วก็ใช้ไถมือในการกลบโคน กลบราก แล้วก็กลบปุ๋ยนะครับ สังเกตนะครับ ต้นเขาจะค่อนข้างโตมากนะครับผมเนี่ยนะฮะ ต้นก็สม่ำเสมอนะครับ อัตราการเสียหลุมนี้จะแทบไม่มีนะครับ จะน้อยมากนะครับ เนื่องจากว่าตอนที่เราปลูกเราเลือกเฉพาะต้นที่แข็งแรงสมบูรณ์นะครับ ต้นก็ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับนะฮะ ใหญ่นะครับ ถ้าต้นโตสมบูรณ์แล้วนะครับ ฝักเขาก็จะโตสมบูรณ์ก็เต็มนะครับ อันนี้อายุ 30 วันนะครับผม ก็ปลูกเป็นรุ่นนะครับผม ก็สังเกตนะครับ ระยะปลูกนะครับ ระยะที่ปลูกก็ประมาณ 20 เซนนะครับผม ก็ประมาณ 20 เซนนะครับ ก็ถือว่าไม่ถี่ไม่ห่างนะครับ พอดีนะครับ แต่ก็อาจจะเฉลี่ยนะครับ โดยเฉลี่ยก็ประมาณ 15 หรือ 20 เซนนะครับ ส่วนระยะ ร่องนะครับ หรือระยะแถวก็ประมาณ 1 เมตรนะครับ ผมมันก็ ค่อนข้างที่จะ ปลูกค่อนข้างถี่นิดนึงนะครับ เวลาปลูกก็ปลูกต้นเดียวนะครับ ผมไม่ได้ปลูกเป็นคู่เนาะนะครับ ผมจะสังเกตต้นเขาจะโตสม่ำเสมอนะครับ ผมแล้วก็ค่อนข้างที่จะ แข็งแรงสมบูรณ์นะครับ ต้นใหญ่ฝักเขาก็ใหญ่นะครับจะสังเกตเห็นมันก็ถือว่าสมบูรณ์นะครับ ผมในการกลบโคนนะครับ เพราะนั้นนะครับอยู่นี่เขาจะ ผมจะกลบโคนนะครับ สังเกตเวลากลบโคนก็จะกลบอยู่2ฝั่งนะครับ ก็คือ ฝั่งที่เป็นร่องน้ำแล้วก็ฝั่งด้านหลังนะครับ แนวร่องนะครับ อาจจะมีหญ้าบ้างแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ถือว่าก็เล็กน้อยนะครับผมเนี่ยนะฮะ ดูครับว่าต้นใหญ่ไม่ใหญ่น้องผู้เอาแขนเทียบสิครับ นะฮะก็ถือว่าใหญ่นะครับถ้าเรา กบโคนกบต้นนะครับจะเห็นว่าต้นจะใหญ่มากนะครับ อันนี้เทียบกับแขนน้องภูนะครับ น้องภูออกสิเอาเทียบกับแขนพ่อดิ ออกสิ นี่ไงนะครับ ก็ ถือว่าโตมากนะครับผม ฝั่งนี้ก็จะกบนะครับ เราจะกบปุ๋ยกบโคนต้นแล้วก็กบหญ้านะครับ ส่วน ด้านหลังเราก็แค่กบหญ้าอย่างเดียวนะครับ อาจจะมีหญ้าขึ้นบ้างแต่ก็ไม่เยอะแล้วนะครับ ผมเดี๋ยวต้นเขาโตเดี๋ยวเขาก็จะคลุมหญ้าเองนะครับ ถ้าใคร ดูคลิปนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่า วิธีการนะครับกลบโคนต้นนะครับ แล้วก็กบหญ้านะครับของข้าวโพดนะครับ ผม อันนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ อายุประมาณอาจจะ30 วันแล้วนะครับ ผมอีก15 วันเขาก็จะเริ่ม ออกดอกนะครับ ผมอีกประมาณ15 วันเขาเริ่มออกดอกนะครับ แล้วก็ค่อยใส่ปุ๋ยอีกครั้งหนึ่งนะครับ ใส่ปุ๋ย2ครั้งนะครับ ก็ช่วงปุ๋ยเร่งแล้วก็ช่วงที่เขา เตรียมออกดอกนะครับ มันก็คล้ายๆกับ ข้าวโพดฝักอ่อนนะครับ มันก็ดอกยังไม่บานนะครับ ก็จะมี ใบเขาจะห่อดอกขึ้นมาแล้วก็โผล่ยังไม่พ้นนะครับในช่วงนั้นนะครับข้าวโพดมันก็เริ่มเห็นฝักแล้วนะครับ เริ่มเห็นปลายฝักแล้วนะครับ ก็ใส่ปุ๋ยช่วงนั้น อันนี้อีกรุ่นหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็อายุประมาณ25 วันนะครับ ก็ ปักหลักไว้นะครับ ผมฝั่งนี้ก็30 วัน อันนี้25 วันนะครับ ผม25 วันมันก็กำลังได้กินปุ๋ยเนาะนะครับ สังเกตนะครับ ต้นเขาจะค่อนข้างที่จะโตสม่ำเสมอนะครับ ผมยกเว้นที่อยู่ใกล้ร่มเนาะนะครับ ตัวนี้มันอยู่ใกล้ร่มเงานะครับใต้ร่มไม้ก็ มันก็อาจจะโตช้ากับเพื่อนนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับโดยรวมแล้วก็ถือว่า โตสมบูรณ์นะครับ อัตราการเสียหลุมนี้ไม่มีนะครับ ใบเขาจะเขียวเข้มนะครับ สังเกตนะครับข้าวโพดนี่ครับใบเขาจะเขียวเข้มแล้วก็เขียวทุกใบนะครับสังเกตใบด้านล่างก็จะเขียวนะครับเนี่ยไม่มีใบไหนเหลืองเลยนะครับ ตัวนี้ก็ สังเกตหญ้านะครับการกบโคนกบต้นแล้วก็กบหญ้านะครับ ต้นก็จะโตนะครับหญ้าก็จะค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ ผม มาดูอีกรุ่นนะครับ เดี๋ยวพาเดินชมนะครับสวนนะครับข้าวโพดที่ปลูกไว้เป็นรุ่นเป็นรุ่นเนาะนะครับ อีกรุ่นแรกที่ปลูกก็ขายแล้วนะครับ ผมก็ขายอยู่หน้าสวนถนนสายนายอบึงน้อยนะครับ แล้วก็พญาเต่างอยเนาะนะครับ ผมก็ขายอยู่2 วันนะครับ ก็ปลูกไม่เยอะนะครับ รุ่นนั้นก็เนื่องจากว่ามันไม่มีที่เนาะเนื่องจากว่าฝน มาช้านะครับ แล้วให้น้ำมันแห้งช้าก็เลยปลูกอยู่ได้นิดเดียวนะครับ ขาย 2 วันนะครับ อยู่หน้าสวนก็หมดแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวมาดูรุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้ก็เพิ่งกลบโคนกลบต้นไปเมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับ ถ้าใครดูคลิปก็จะเห็นการกลบโคนกลบต้นนะครับ ที่ผมลงคลิปให้ดูนะ สังเกตต้นเขาก็จะค่อนข้างที่จะโตนะครับ แล้วก็หญ้านะครับ สังเกตหญ้าตามท้องร่องนะครับ ก็จะไม่มีหรือมีน้อยนะครับ แล้วก็ต้นเขาจะค่อนข้างที่จะโตนะครับ แข็งแรงนะครับ สมบูรณ์แล้วก็สม่ำเสมอนะครับ จะไม่ค่อยมีว่าต้นเตี้ยเกินไปและสูงนะครับ มันจะโดยเฉลี่ยแล้วนะครับ โดยภาพรวมก็จะโตใกล้เคียงกันนะครับ เนื่องจากว่าในการเพาะใส่ถาดเพาะเราก็เลือกต้นที่มันแข็งแรงสมบูรณ์ในการปลูกนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่เพาะใส่ถาดเพาะก่อนนะครับ เวลาเรามาหยอดหลุมหรือหว่านเมล็ดนะครับ มันอาจจะโดนแมลงหรือหนูนะครับ ในการกัดแทะนะครับทำให้ต้นมันอาจจะไม่งอกหรืออัตราการงอกจะไม่สม่ำเสมอ อันนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับเนี่ยที่ปักหลักไว้นะครับ อันนี้เพิ่งกลบปุ๋ยกลบโคนไปได้ 2-3 วันเองนะครับ อันนี้ยังไม่ได้รดน้ำเลยนะครับผม สังเกตนะครับเนี่ยนะครับ อาจจะกลบอยู่สองฝั่งนะครับ ฝั่งหนึ่งก็คือกลบปุ๋ยนะครับ กลบปุ๋ยกลบโคนแล้วก็กลบหญ้านะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งด้านหลังก็คือกลบหญ้าอย่างเดียวนะครับผม อันนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่เพิ่งกลบเสร็จนะครับผม อันนี้เป็นขี้ไก่เนาะนะครับ ส่วนมากนะครับ ตอนใส่ปุ๋ยเร่งก็จะใช้ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยขี้ไก่นะครับ ในการหว่านรองก่อน อันนี้ก็เดี๋ยวปักหลักไว้นะครับผม เดี๋ยวหลงนะครับ เนื่องจากว่าบางทีมันระยะห่างในการเพาะก็ประมาณ 3-4 วันเพาะครั้งหนึ่งปลูกครั้งหนึ่ง เนื่องจากว่าขายเองก็เลยปักหลักไว้นะครับ กันลืมเนาะนะครับผม อันนี้ก็จะใส่ปุ๋ยนะครับเร่งแล้วนะครับผม เนื่องจากว่าอายุก็ประมาณ 15 วันแล้วนะครับ ปกติก็ 10 วันก็เริ่มใส่ได้นะครับ ยิ่งเราใส่เร็วนะครับทำให้ต้นมันจะอ้วนเนาะนะครับ ถ้าเกิดเราใส่ช้านะครับ ต้นอาจจะแคระแกนอาจจะโตช้านะครับ อันนี้ก็ผ่านมาแล้ว 15 วันแล้วนะครับ 15-16 วันแล้วนะครับ ผมก็คิดว่าพรุ่งนี้ก็คงมาเริ่มใส่ปุ๋ยนะครับ กลบโคนแล้วก็กลบต้นนะครับ ผมก็ปลูกเป็นรุ่นไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็พื้นที่นะครับก็ประมาณ 3 ไร่ 4 ไร่นะครับ 3 ไร่นะครับที่ปลูกนะครับ พื้นที่ปลูกตรงนี้นะครับ เฉพาะตรงนี้นะครับ ประมาณ 3 ไร่นะครับ ผมก็ปลูกเป็นรุ่นเป็นรุ่นนะครับ และอีกส่วนหนึ่งก็ปลูกด้านหน้านะครับ ผมเพราะว่าขายให้ได้ตลอดทั้งปีนะครับ ผมก็วันนี้นะครับก็ถือโอกาสมาเดินนะครับ ช่วงเย็นๆบ่ายๆนะครับ บ่ายๆเย็นๆเนาะนะครับ หลังจากรดน้ำข้าวโพดเสร็จนะครับ รุ่นที่กำลังเริ่มออกดอกออกฝักนะครับ ผมก็เลยมาเดินเลาะดูนะครับ ผมก็มาพูดคุยนะครับ เอาประสบการณ์เรื่องการปลูกข้าวโพดนะครับ มาแลกเปลี่ยนนะครับ ผมก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ ผมเอาไว้เพียงแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ